บันเทิงมื้อเที่ยง
6 7 8 9 4 5 6 7 8
เต้นถึงสวยเลยแหละ ไม่จะเหมือนเลยสวยก็ไม่สวย นี่ก็เต้นดีๆไม่ใช่มาลำโซงอย่างนี้
ฉันเป็นกระแต
มันเป็นไหว
ไม่ฉันเปลี่ยนใจฉันเป็นหวายแล้ว
งั้นเป็นกระแตก็ได้
ฉันเป็นทั้งกระแตทั้งหวายแกห้ามเป็นใครทั้งนั้นเพราะฉันเต้นสวยกว่า
ไม่ได้อิฟก่อน
โอ้
อิฟแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้ยน้องนี่มาเลยดีเลย
เดี๋ยวขอเข้ามาก่อน
ไม่ได้นะพี่ตั้มไม่ผ่านต้องมีหัวแล้วก็ต้องมี
ต้องมีหัวเหรอหรอ
อะไรเขาเรียกนะคอปเตอร์ไม้ไผ่อะค่ะต้องมี
เอาเหรอ
ไม่ผ่านไม่ผ่านนี่ฉัน
พี่อุตส่าห์ไปนอนเลื้อยบนเตียงแล้วนะก็ไม่ผ่านเหรอ
พี่ผ่าน พี่เต้นเป็นไงกระแตกับหวายพี่เต้นเป็นไง
ต้องเพิ่มความแข็ง
อะไร
แรงเข้าไปนิด
อ๋
ใส่ inner ใส่
นึง
อ
feeling นิดนึง
inner
inner แบบน้องหวายนะคะ
นอก
ต้องเพิ่มความแบบแข็งเข้าไปเหรอคะ พี่ก็นวดมาสนุ่มเลย
สวัสดี
สวัสดีสาวๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งก่อนนะฮะ
เชิญนั่งเชิญนั่งค่ะ
กระแต Rsiam และหวายจาก Yes Music
ทุกคนปรบมือไม่ได้นะคะห้องส่งเรามีคนดูเยอะมากแต่ว่าทุกคนแบบว่าโชว์แบบถ่ายไลฟ์วิดีโอกันหมดเลย ทุกคนมีปรบมือไม่ได
ปรบมือไม่ได้
้ อะไรกันเนี่ย
เยอะมาก
ใช่ก็สามารถไปติดตามได้นะไลฟ์วิดีโอทั้งทางแบบว่า
ครับ
Rsiam มิวสิกสบายดีที่วี
ใช
Yes Music ด้วย
ใช่ ใช่
หน้าเพจเขาเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เนาะอ่ะ
อ่ะอันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะคะเกี่ยวกับเรื่องของมิวสิกวิดีโอ
ครับ
ครับ
MV
ได้
on air ไปเมื่อวันที่
ค่ะ
25ใช่ไหม
25วันเกิดเราเลย เกิดวันเดียวกัน
4 วัน2 ล้านกว่าวิวละ
2 ล้านกว่าโอ้ไม่ได้เข้าไปดูเลย
2 ล้าน
2 ล้านกว่า
2.5 ล้านแล้วตอนนี้2.5 ล้านแล้ว
ขึ้นเร็วมาก โอ้ ขอบคุณค่ะเย้
ว้าวขอบคุณทุกคนค่ะเร็วมาก
เร็วมาก เนาะ
กระแสตอบรับดีกว่าที่แบบกระแสตอบรับที่เข้าถึงหูเราเป็นยังไงบ้างอ่ะน้องหวายเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ครับ
ก็สวายเองแล้วเนี่ยได้ยินมาจากแฟนๆว่าชอบมากอะไรเงี้ยหนูก็ดีใจเพราะว่าเขาบอกว่าเขายังไม่เคยเห็นเราเต้นแบบนี้มาก่อนด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็
เออ
แต่หวายเต้นหนักมากนะ
คือ <laughs> จริงๆต้องบอกว่าตั้งใจมากๆค่ะเพราะพี่กระแตเลยคือพี่เขาเต้นเก่งมากแล้วแบบว่าเราแบบว่าโหสุดยอดอะสุดยอดจริงๆเราอยากที่จะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้
เพลงนี้ ค่ะ อุ้ย
อ่า
ยอยากที่จะได้เป๊ะแข็งแรงขนาดนี้เพราะปกติหวายจะเป็นเน้นแบบเขาเรียกไง
ค่ะ
เน้นเสียง
อาจจะท่าไม่เป๊ะมากอะไรเงี้ย
อืม
แต่แบบ inner ใส่แค่ inner ใส่แค่เสียงอะไรเงี้ย
แสดงว่านี้มีอะไรที่ใส่เข้าไปมากขึ้นคือความแข็งแรง
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ ส่วนกระแตบ้างล่ะ
เออ
เต้นหนักเลย
เราเต้นอยู่แล้วนี่
เต้นแล้ว
ใช่
ในนี้ก็ จริงๆต้องบอกคอนเซปต์ก่อนเนาะว่า
อืมค่ะใช่
ด้วยความที่แต่กับหวายมาเจอกันแต่กำลังมองว่าทุกคนก็อาจจะมองเห็นแต่แบบเซ็กซี่มาตลอดเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวถ้าเซ็กซี่เซ็กซี่ชนกันหนูกลัวเดี๋ยวมันจะแบบจะล้น
อืม
เกินมันล้นใช่ไหม
ไป <laughs> ก็เลยอยากได้คอนเซปต์เป็นเหมือนแบบว่าอย่างเงี้ยหยินหยาง
โอ
<laughs> ขาวดำไม่
้
เขา
จริงๆแล้วคือคอนเซปต์ boy girl ก็
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
คือเป็นเท่ๆคือแต่จะเป็น boy boy เท่ๆแล้วส่วนหวายนี่ก็จะเป็นแนวแบบผู้หญิงแบบ
อืม
sexy girl อะไรอย่างเงี้ย
มีกลิ่นเซ็กซี่หน่อย
เออ
ใช่ วันนี้น้องไม่ได้โชว์ตาหวานเลยเพราะเจ็บตา
อืม
ใช่นิดนึง
บอกก่อนวันนี้เดินไม่เป็นไรลูกตาเป็นเม็ดเม็ดอะไรไม่รู้เนาะแพ้อะไร
เออ
ใช่ค่ะเหมือนแบบแพ้
นะ
เออ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวแฟนๆงงทำไมใส่แว่น
หลังจากนี้ก็ต้องไปเจาะออก
โอ้
เออเหรอเหรอหายไวๆลูกหายไวๆ
หลังจากรายการนี้เลยกำลังแบบว่าช็อกอยู่เงียบๆอยู่
เครียดอยู่เลย
ตาทะเลาะกับยายบวมเลยตี
เออ
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะตาลูกตาค่ะไม่ใช่ตายายนะคะต่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ ถามน้องหวายตอนที่เขาบอกว่าต้องมาเจอพี่กระแตเนี่ยรู้สึกไงบ้างน้องหวายอะไรเนี่ยตอนที่
ค่ะ ก่อนอื่นเลยตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจค่ะเพราะว่าเคยเห็นพี่เขากับไทม์ไทยเนี่ยทำงานด้วยกัน
ฮะ อืม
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 และได้ยินจากไทม์ไทยตลอดเลยว่าคือแบบพี่เขาแบบเทพมาก
อืม
อุ้ยไม่
เทพมาก
เออ
เลย
เต้นเก่งหนูก็แบบเฮ้ยอยากทำงานกับพี่เขาจังพอได้มีได้ข่าวจริงๆจากผู้ใหญ่อะไรเงี้ยหนูก็แบบโอ้
เออขู่มา อ่า
my god โปรเจกต์นี้มันต้องปังเปียงแน่ๆเลยอะไรเงี้ยคือมันจะต้องออกมาดูดีมากๆแล้วคือมัน
เออ
ค่ะ
ออกมาตามที่เราต้องการจริงๆหนูก็ happy มากค่ะใช่
แล้วเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนที่จะถ่าย
ครับ
MV หรือมี MV นี้
อ๋อซ้อมค่ะซ้อมหนักค่ะซ้อมหนักมากซ้อม
ซ้อมหนัก
เออ
หนักมากมีวันหนึ่งแบบไปไม่ไหวจริงๆบอกพี่
เดี้ยง โทรมาตอนแรกซ้อมไป2
โอ้
วันพี่แต่โทรมาหนูไม่ไหว
เออ
ไม่ไหว
บอกครูหนูวันนี้หนูลุกไม่ไหวจริงๆ
เออ
ปวดมาก
เท
เท
ไม่ไหวแล้วปวดขาเข้าใจเลยเพราะว่า
ใช่
เออ
เออ
มันซ้อมหนักมากคือท่าหมุนเนี่ยคือกล้ามคอขึ้นเลยนะจ๊ะ
อืม ค่ะ
อืม
แบบหมุนคอด้วยแล้วก็ท่าสเต็ปเท้าอะไรพวกนี้มัน
ตลอดเลย
อืม
ก็จะแบบมันมีความแบบว่าแข็งแรง
อืม
อืม
ใช่
control มากขึ้น
อื
ใช่แต่ว่าท่อนฮุ
อ๋อ
ม
กเนี่ยแต่ก็อยากให้มันดูเหมือนเป็นท่าจำแล้วก็คนเต้นตามได้
ฮ
ใช่ค่ะ
ไม่อยาก
ะ
ใช่
ให้มันดูแบบยากไปเพราะว่าจริงๆแล้วท่าฮุกเนี่ยก็เต้นง่ายนะไม่ได้
ค่ะ
อ่า
ยากค่ะใช่
เออแล้วพูดถึงแต่บ้างดีกว่าร่วมงานกับน้องเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อุ้ยน้องหวายน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
อืม
คือบอกหวายตั้งแต่วันแรกเลยว่าเนี่ยติดตามน้องตั้งแต่แบบว่าชอบหวายตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเป็นคนที่ชมหวายตลอดว่าเนี่ยหนูชอบเนี่ยเด็กกามิกาเซ่ชอบหวายเพราะว่าร้อง
อืม เออมี character นะ
มี character แล้วแบบไม่สามารถเลียนแบบนางได้
เออ ใช่
เออ
ร้องได้อยู่คนเดียวในโลกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงแบบว่า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีไหมคะเมื่อกี้มันไม่ได้เมื่อกี้ค่ะ
ทำไม่เป็น
เออ
แต่ว่าหวายเป็นคนที่แบบว่าน่ารักแล้วก็พยายามมากน้องก็บอกตลอดพี่แจหนูไม่ได้ออกกำลัง
อืม อ
อืม
บอกเนี่ยขืนาด
ใช่ใช่
ม
ไม่ออกกำลังเต้นได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมาก
work มากนะ
อืม
ใช่ค่ะก็แบบว่าน้องน่ารักแล้วก็เหมือนแบบว่าล้นๆเหมือนกัน
ดีใจของ เออร้อนๆเหมือน
เหมือนกัน
แล้วเจอ
กัน
ไปด้วยกันได้
กันใช่วันแรกที่เจอกันนะ
ไปด้วยกันได้
concept คุยกันแบบเหมือนนัดกันมา
เออ
เออ
ใช่จริงๆจริง
เฮ้ยเหมือนกันเลยอยากได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
สรุปคือเคมีคุณสองคนใกล้กัน
อืม
ใกล้กัน
ว่างั้นเถอะ
อืม
ใกล้กัน
พอมาร่วมงานกันจริงๆ
ๆใช่ ค่ะ
ใช่
ถ่ายทำนานไหมคะ
อืม
โอ้โห
โหนานนานค่ะนานอยู่
นานค่ะตั้งแต่กี่โมงนะเขานัดเรา6 โมงเช้า
6 โมงเช้าใช่
ครับ
ยาวจนถึงตี 4
ตี 4 อะค่ะตีสี่
โห
6 ถึงตีสี่
ใช่แต่ที่สำคัญเนี่ยแดนเซอร์ก็คือทีมนี้ค่ะทีมที่เต้นใน MV ก็คือทั้ง
อืม
choreograph เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เสร็จตี 4คือบินไปอเมริกาตอน6 โมงเช้า
เอาเหรอ
ใช่
นั่งบนเครื่องอีก 20 ชั่วโมงเกือบ20
ใช่
ชั่วโมงอ่ะ
เขาไปอันนี้คือ
โอ
เอามา
เดินทาง้ไปแข่งเหรอ
อ๋อไปแข่งค่ะแล้วก็
ใช่
ได้ที่5ของโลกมาปีนี้ตบมือ
โอ้ย
ด
หนูภูมิใจเนี่ยทีมนี้เลยค่ะ
นี่ทีมนี้ ทุกคนเป็น choreograph หมดเลย
ทีมนี้เลย
ใช่ choreograph ของหนูก็คือครูทรายกับครูปั๊มก็คือเป็นทีมดีมาเนียกนะคะ
อืม
อืม
ฮะ
ค่ะใช่แล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นช่วงโซโล่ก็คือน้องโตชิ
ค่ะ
อืม
นะคะเจ้าประจำก็จะมา
อืม
เออ
อืม
คิดท่าให้ช่วงไมเคิล
อ๋
เออเออเออ
เอะไรอย่างงี้
อ ก็ใส่ความแบบว่าแปลกๆใหม่ๆ
ช่วยกันใช่เอาสไตล์แต่ละคนมารวมกัน
ใน
ชอบมาก
ครับ
เอออ่ะ
อืม
ชอบ
happy
อืม
ชอบ
แต่ก่อนถ่ายทำเองก็ต้องมีการซ้อมอยู่หนักหน่วงอยู่เหมือนกันใช่
เออ
อืม
ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่
ก็ซ้อมหนักประมาณเกือบเดือนเกือบครึ่งเดือน
เกือบครึ่งเดือนใช่ใช่ใช่
ค่ะแต่ซ้อมทุกวันเลยซ้อมวันหนึ่งประมาณ4
อืม ค่ะ
ชั่วโมง5 ชั่วโมง
โอ้เฉพาะแค่
อืม
ยิ่ง
เพลงนี้เนี่ยนะกับ
ใช่
ใช่
เพลง
ค่ะ
ค่ะใช่
นี้
ใช่
อืมแต่เห็นเสื้อผ้าหน้าผมก็เปลี่ยนเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ก็ซ้อมเยอะ
อืม
เปลี่ยนค่ะ
เออเปลี่ยนเยอะอยู่เหมือนกันในหนึ่ง MV หนึ่งตัว
ก็มีความเป็นแบบว่าอย่างที่บอกว่าเฮ้ยไม่ขาวแล้วก็ไม่ดำแต่
ค่ะ
อืม
มีความขาวและมีดำอยู่ในตัวมีดำอยู่มีขาวก็คือเหมือนแบบว่าความสมดุล
อืม
อืมเออเออเออ
ใช่เหมือนแบบเรามารวมกัน
ให้มันลงตัวอะไรอย่างนี้
เอออ่ะ
พูดถึงการถ่ายทำ MV บ้างดีกว่านะบางซีนน้องหวายก็มีแบบสะบัดผม
ครับ โอ
โอ้โห
้
แรงมาก
เต้นแรงมากเนี่ยเต้นแรงนะเนี่ย
เออ กระแตก็มีความเซ็กซี่นะจะว่าไปก็เซ็กซี่นะก็เลื้อยอย่างเงี้ย
โอ้ ถูก
มีบนเตียงอะนะ
เออบนเตียง
ใช่เรื่อยๆก็มันเตียง
มีซีนนั้นโอ้โห
ที่จริงอยากแบบว่าให้มีฉากที่แบบ เก็บไว้ค
อะไรนะ เก็บืไว้
อที่จริงพวกเรามีฉากบนเตียงที่แบบว่าหนูว่ามันแบบว่าอุตส่าห์มากกว่านี้
เออ ค่ะ เออเหรอ
อยาก
จริงนะ
อยากที่จะแบบอยากที่จะตัดต่อใส่ใน
เออ
MV นี้มากเลยแต่แบบว่าไม่เป็นไร
เออ
MV หน้า เดี๋ยวไว้ค่อยใส่
เก็บไว้ก่อน
นี่ไงนี่
เออดู
เก็บไว้
ไงแต่ละ
น้องหวายเต้นแล้ว
ก่อน
คน
แข็งแรงมากเลยนะ
ใช่ inner มันมาก
พยายามค่ะพยายาม
เหรอ
พี่เราจะบอกว่าฉากที่อยู่ในโกดังเป็นอะไรที่ทรมานมากเพราะ
ค่ะ เออ
มากค่ะ
ว่า โกดังเฉยๆไม่มีแอร์ก็ร้อนอยู่แล้ว
อืม
เออ
แล้วแบบใส่ไฟเข้าไปแล้วโดนไฟเผาเข้าไปแล้วเขม่าวควันในนั้นทุกอย่างแบบหนูแค่ขี้โมกมาดำปีเลย
เออ เออแต่พี่สงสัย
เออ
ดำ
ตอนโยนหมวกเนี่ย
อ๋อ
กี่
เออ
อ้าวมันดีจริงอ่ะ
ครั้ง กี่ครั้งกว่ามันจะไปโดนเสาเนี่ย
มันจะได้
เอาจริงๆเลยนะ
เออ
อันนี้ take แรกที่ผ่าน
เอาเหรอ
นี่
ใช่
นี่คือ take แรกเหรอ
เนี่ยมันโดนเสาพอดีเลยอ่ะ
ใช่มันเฉียด
เออ
เออ
เข้าไปแล้วเขาก็แบบใส่เอฟเฟกต์ให้มันไฟมันพุ่งเข้าไปอีกแต่จริงๆ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วอะภาพที่ไม่มีเอฟเฟกต์ก็คือมันเฉียดเลยแล้วแบบพอดีเลยคือจริงๆก็คือจะโยนใส่หน้ากล้อง
อ๋อ
ว้า
ค่ะ
เออ
ใช่แล้วมันก็แบบเหมือนไปโดนไฟพอ
เออ
เออ
ดีแล้วคนก็แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คิว
เออ เอาซื้อ
ใช่ซื้อ
เออ
MV นี้คือสามารถดึงตาดึงความรู้สึกจนเราดูเพลินๆแล้วก็จบ MV ไปได้อย่างสวยงามเลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณ
ก็เรียก
แห
ะ
ได้ว่า
ค่ะ
ม
เป็นความนอกจากความสามารถของทั้งสองคนแล้วก็ความตั้งใจแล้วยังเป็นเรื่องของทีมงาน
ครับ ครับ ใช่
ที่แบบระดมความคิดกันด้วย
ใช่ใช่
อืม
มีใครอยากจะพูดถึงทีมงานยังไงบ้างคะ
ใช่ ดีกว่า
ค่ะของกระแตก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะคะที่
น้องแต่ อืม
ให้โอกาสกับกระแตแล้วก็น้องหวายได้มา
อืม
ค่ะ
ร่วมงานกันครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นงานพิเศษ
อืม
อย่างที่บอกอยากให้แฟนๆเห็นอะไรใหม่ๆเพราะอย่างกระแตเนี่ยอย่างโอ้โหเพิ่งผ่านไปสะบัด
ค่ะ อืม
อืม
ยังไม่นานเลยเนาะ 2-3 เดือนมาเพลงใหม่อีกแล้วทุก
เออ
แต่ก็รู้สึก
คนก็จะแบบ
อืม
เปลี่ยนนะ
ใช่แต่ก็เลยอยากให้มีอะไรแบบว่าไม่ซ้ำเดิมไม่
ค่ะ
ครับ
อยากให้มันมีอะไรเปลี่ยนไปแล้วก็ของกระแตเองเพลงนี้ก็จะออกดูแมนๆเท่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ขอบคุณทีมงานทุกคนเลยนะคะพี่ๆทีมงานนะคะโปรดิวเซอร์ทุกคนเลยที่ ร่วมกันแล้วก็ให้โอกาสพวกเราสองคนได้แชร์ความคิดด้วยแล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณ ผู้กำกับที่น่ารักของเรานะคะพี่เอกแล้วก็ทุกคนเลยนะคะที่
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าทุกคนเหนื่อยมากแล้วก็งานเนี้ยก็จะเป็นงานที่แบบว่า
อืม
<laughs> ก็ค่อนข้างจะแบบว่าเร็วนิดนึง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ทำทุกเวลา
กระทันหันมาก
ครับ
ที่แบบว่าทำได้ซ้อมกันทุกวันทุกวันจริงๆ
อืม
อืม
จริง
เออน้องหวายล่ะคะน้องหวายอยากพูดอะไรกับทีมงาน
อ่า
ก็อยากจะขอบคุณจังค่ะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วหวายเองก็ คือค่อนข้างที่จะอยากทำโปรเจกต์แบบนี้มานานแล้วค่ะโปร
เออ
อืม
เจกต์เต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากทำงานกับพี่กระแตด้วยก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยที่ เชื่อใจแล้วเชื่อมั่นในตัวหวายด้วยนะคะว่าเราสามารถที่จะเต้นได้ขนาดนี้ด้วย <laughs> จริงๆนะแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทีมงานในวันนั้นด้วยค่ะที่ได้ช่วยถ่ายมิวสิกวิดีโอถึงรวมถึงพี่เอกด้วยนะคะก็
อ่ะ
ขอบคุณที่เข้าใจหนูแล้วพี่กระแตด้วยบางทีแบบว่าเราอาจจะคืออยากให้งานเนี้ยจริงๆนะคะ
สมองเยอะอะ
อ่าฮะ
คือเราก็มีไอเดียเยอะคอน
คิดเยอะไปหมด
อืม
เซปต์อะไรแล้วคือโชคดีมากที่คอนเซปต์พี่อะไรทุกอย่างคือหนูชอบมากที่กระแตบอก
ใช่
อ่า
ก็ช่วยกันคิด
แล้วคือ ช่วยกันคิดแล้วคือพอไปคุยกับพี่เอกอะไรเงี้ยพี่เอกเขาโอเคหมดเลย
อ่
ครับ
อยากจะขอบคุณที่เข้าใจตรงนี้มากๆจริงๆค่ะ
า ที่เปิดใจ
อืม
ใช่เปิดใจ
รับไอเดียเราใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราไปฟังทางด้านทีมงานบ้างดีกว่าเออ
ผม ใช่เออ ว่าเขาพูดถึงสองสาวอย่างไร
อยากฟังมากเลยอยากรู้อันนี้อยากรู้มากอยากรู้จริงตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เดี๋ยวเราไปดูทีมงานดีกว่าเขาพูดถึงสองสาวกระแตแล้วก็หวายยังไงฮะ
ทุกทีไม่ดีนะต้องนวดให้นุ่ม
กับ production จัดเต็ม
ในเพลงนี้ครับเป็นการเจอกันครั้งแรกของสองคน ซึ่ง performance ของกระแตเรื่องของการเต้นเนี่ยเขาค่อนข้างจะโอ้โหสุดยอดอยู่แล้ว ส่วนหวายเนี่ย เต้นก็ไม่ใช่ย่อยแล้ว inner เขาอะ inner ได้ดี ก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะทำยังไงให้ จะโชว์ศักยภาพของเขามากที่สุดแล้วก็มาสรุปกันที่เรื่องของความเป็น boy กับ girl เรื่องของความเป็นร้อน ความเป็นกลางคืนกลางวันมันเป็นเรื่องของการเผชิญกันมากกว่า ในแต่ละฉากเนี่ยถูกคิดถูกดีไซน์ขึ้นมาเพื่อ support การเต้นชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่ในสตูขาว หรือมีคนควงกระบองไฟเข้ามาเป็นตัว insert เพื่อนำเข้าสู่ part ของความร้อนแรง บวกกับในเรื่องของการดีไซน์ท่า ก็เลยหาวิธียังไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลายกล้องเรื่องของการวางเฟรมหรือ compose ภาพเพื่อให้รู้สึกว่าอ๋อมันได้โชว์ความเป็น pattern ของเขาจริงๆทำมีมาก็ไม่เคยทำให้หวายกับกระแต แต่พอมาได้ทำแล้วก็เห็นตัวตนกับศักยภาพของเขาเนี่ยค่อนข้างเด่นชัดเลยกระแตเนี่ยค่อนข้างจะโหเต้นเป๊ะแล้วก็มีพรสวรรค์มีความสามารถในการช่วยออกแบบหรือคิดท่าเต้น ส่วนน้องหวายนะครับพอได้มาสัมผัสทำงานด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ acting สีหน้าแววตาน้องจะ improvise ออกมาเอง
การเต้นแบบสุดเหวี่ยง
สวัสดีครับ นี่ครูปั๊มนะครับ สไตล์การเต้นในเพลงนี้นะครับ หลักๆเลยก็คือจะมีฮิปฮอปสำหรับการเต้นของหวายกับกระแตนะครับ จะมีความแตกต่างค่อนข้างชัดเจน ก็คืออย่างของหวายเนี่ยน้องจะเน้นไปทางเซ็กซี่ จะมีสไตล์ที่ชื่อว่า dance hall เน้นในเรื่องอกเอวสะโพกแต่ที่ในส่วนของกระแตเนี่ยจะมาหนักในเรื่องของความแข็งแรงของร่างกาย แล้วก็เน้นในเรื่องของความเท่มากขึ้นใน MV เนี่ยครับเราใช้แดนเซอร์มากถึง 30 คน พวกเขาคือตัวแทนประเทศไทยนะครับที่ไปแข่งชิงแชมป์ฮิปฮอประดับโลกในงาน Hip Hop International นะครับดังนั้นฝีไม้ลายมือของน้องๆทุกคนไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ ครูทรายนะคะ ต้องบอกเลยว่ากระแตเนี่ยมีความดุดัน เขาใช้ความเป็น robotic หรือความเป็น boy ในการ control ร่างกายให้เป็นเหมือนฮิปฮอปและสำหรับน้องหวายเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความ fierce ด้วยในตัว หวายจะเป็นคนที่ represent ตรงนั้นได้ดีมาก มีเสน่ห์โดดเด่น แล้วก็มีความเป็นผู้หญิงสูงมาก ต้องบอกเลยว่าเคมีสองสาวเนี้ยลงตัวมากมันเหมือนหยินหยางอะค่ะก็คือความเป็นผู้หญิงเซ็กซี่กระแตเนี่ยเป็นผู้หญิงเซ็กซี่ดุดัน แต่หวายเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความเซ็กซี่หรูหรา เมื่อเขาอยู่ด้วยกันนะคะมันเป็นความ grand ทั้งสองแบบที่มารวมตัวแล้วมันลงตัวมาก มันอยู่คู่กันแล้วกลายเป็นว่าทั้งสองเขาเสริมให้กันและกันดูดีมาก
กับการจับคู่สองศิลปินสายเต้น strong สุดชั่วโมงนี้ และนี่คือปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของวงการเพลงแดนซ์เมืองไทย ที่สุดของความมันแห่งปีจาก Rsiam และ Yes Music
โอ้
นั่งลุ้นอยู่ว่าจะพูดว่าอะไร
เท่
ใช่ขอบคุณครูทรายครูปั๊ม
อะ ดู
เนาะ
มาก
ดูแล้วแบบหุ้ยเท่อะ
มันลงตัวหมดเลยอ่ะ
คือทีมงานมันไม่ใช่แค่ลงตัวมันเป็นความที่สุดอะคือทีมงานคือ จัดเต็มจริงอะ
อืม
แต่เต็มค่ะอยากให้ออกมาดีเพราะว่านานๆเราได้ไม่ใช่นานๆดิมัน
จริง
อืมครั้งแรก
ครั้งแรก
ๆใช่ใช่
แล้วก็ ต้องบอกว่าคือจริงๆหลายๆคนก็แบบว่าคือแอบไปอ่านเม้นต์นะแอบไปอ่านเม้นต์อยู่เหมือนกันแรกๆเลยวันแรกๆก็บอกว่าเขาก็จะเหมือนแบบว่า
ครับ อืม
อยากให้แบบเปลี่ยนฉากบ้างเพราะว่าใช้ฉากขาวเยอะอันนี้ก็เข้าใจแต่ว่าเราก็อยากให้เห็นลายเต้นเยอะไอเราก็
อืม
ใช
คิดว่า
่
ฉากขาวมันเห็นลายเต้นเยอะเห็นลายเต้น
เออจริง
เออ
ชัดไม่ใช่อะไรก็คิดอย่าง
อ่า
ใช่ใช่
นั้นแต่ว่าเดี๋ยวไว้
เออ
MV หน้า
เออ
เอมมี่น่า
<laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนให้
แต่ต้องบอกว่าทั้งหมดที่มาเต้นให้สับกว่า 30 ชีวิตใช่ไหมคะเป็น
ค่ะ โอ้โหเนี่ย
choreographer
ใช่ choreographer คือครูทรายแล้วก็ครูปามนะ
อ่
ใช่ค่ะ
คะแล้วก็
า
แล้วก็มีน้องตัวชี้ที่มาช่วยทำ
ค่ะ
part solo เนาะแล้วก็น้องๆในทีมเนี้ยก็เป็นทีมที่ไปแข่งที่HHI
ใช่
ก็คือ Hip Hop World นะคะของโลกคือได้ที่1ของประเทศไทยอยู่แล้วแล้วก็ไปแข่งได้ที่5ของโลกมา
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ใช่ล่าสุด
อ่ะ
สุดยอดมาก
เห็นว่า MV ถ่ายหลายชั่วโมงก็จริง
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ทั้งคู่เนี่ย เต้นไม่หยุดเหมือนพลัง
ไม่หยุด
โอ้
เหลือมาก
เลย โอ
ใช่ไหม
ทว้นท่าเลยอะกลัวลืม
ทวนท่าใช่
แสดงว่ามันสนุกมากในการถ่ายทำ
สนุกค่ะเพราะว่า
สนุกค่ะสนุก
อืม
อย่างที่บอกเวลาหนูทำอะไรหนูทำเต็มที่ในหน้าที่ของพวกเราอะเนาะ
อืม ค่ะ
ฮะ
อืมใช่
เราก็ทำเต็มที่แหละทำสุดแรงเท่าที่ทำได้แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่รู้สึกแบบว่าเหนื่อยอะไรเลย
ใช่
ครับอ่ะ
มันรู้สึกแบบอยากเต้นอยากเต้นตลอด
อ่า
ครับผมสักคำถามดีกว่ามีคน
เออ
ค่ะ
ถามมาเยอะฮะเหวี่ยงเนี่ยนวดให้นุ่มเนี่ยมันคือนวดอะไรฮะ มันคือนวดทำไมคะ
นวด
นวดอะไร
ลูก
นวดอะไร
นวดอะไรอะ นวดอะไรอะ
จริงๆตามเนื้อเพลงมันก็อย่างที่บอกนะ
อืม
เออ
ผู้ชายเนี่ยมันขี้ดื้อมากเลยมันแบบ
ใช
เออ
่
เออ
โวยวายเหวี่ยงนู่นนี่นั่นเราก็รู้สึกว่าเขามันแข็งกับเรามากไงเราก็อยากจะนวดให้นุ่มจริงๆตามเนื้อเพลงก็คืออย่างที่อ่านทุกคนจะเข้าใจเนื้อเพลงว่ามันคือการนวดผู้ชายให้นุ่มลงหรือ
อ่า
อืม
การทำให้เขาเนี่ยเบาลงอ่อนลง
ซอฟลง
ซอฟลง
อะไรที่มัน
ใช่
ค่ะ
กระด้างกระด้างปรับให้มันนิ่มลงมัน่ก็ดูดีหมดละเธอ
ใช
แหม
<laughs> เออ
เดี๋ยวยังอยู่กับกระแตแล้วก็หวายกันต่อนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปดูมิวสิกวิดีโอกันดีกว่า
ครับ
ครับเออ
จัดเต็มจัดเต็มดูกี่รอบก็ไม่เบื่อจริงๆนะคะกับเพลงล่าสุดนะคะที่เขาเรียกว่าเป็นผลงานร่วมกัน
ฮะ
ค่ะ
ระหว่างกระแตกั่บน้องหวายนะคะกับ
ใช่ค่ะใช
ครับ
ค่ะ
เพลงที่มีชื่อว่า
เวียงค่ะ เย
ว้าวเข้าสู่บันเทิงมื้อ้เที่ยงครับผมเบรกสุดท้ายแล้วเวลาหมดแล้วฮะ
โอ๊ยไม่อยากให้ไปเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
เอออ่ะ
อะไรยังไม่ได้คุยเลยอ่ะ โอ้
อ่ะ
แต่เดี๋ยวมีฝากไปคุยกันต่อไปอะไรกันต่อได้นี่
สามมา ได้เลยค่ะติดตาม
ใช่ไหมใช่ไหม
ได้
ได้ก็ตอนนี้เรามีเดี๋ยวใครที่ดูท่าเต้นเราเต้นตามไม่ทันมีคลิปสอนเต้นให้นะจ๊ะ
อืม
ว้าว
ถ่ายให้แล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออนี่
นะอยากให้ติดตามนะคะทาง YouTube Rsiam Music นะคะแล้วก็รวมถึงเพจของ Rsiam ด้วยว่าเราเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเนาะ
ใช่ค่ะใช
Meet and
ครับ
่
Greet หวายกับกระแตแล้วก็รวมถึงกิจกรรมแบบว่าสำหรับขาแดนใครที่อยากเต้น cover นะคะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆ
เออ
อยากให้ติดตามกันนะคะ
เนาะ น้องๆทางบ้านบอกว่าอยากติดตามพี่หวายพี่กระแตมีไอจีไหมครับพี่เออ
IG
ค่ะ IG ของหวายนะคะก็เขียน at นะคะแล้วก็ yy.p ค่ะใช่ก็จะ
ใช
เออ
อัป่เดตข่าวสารอะไรในนั้นตลอดเลยใช่
ครับ
ของกระแตก็กระแต _Rsiam _official
อันนี้ก็จะหนักไปทางธรรมะนะคะ
เออ
แต่ชอบนะ ชอบอ่ะ
เห็นปะเห็นปะ
ทำเองใช่ไหมทำเองใช่ไหม
เออ
ใช่ทำเอง
ทั้งหมดที่โพสต์
เออ
ก็ไปอ่านมาแล้วก็มาเขียนอะไรอย่างเงี้ยก็
ดีจังดีอ่ะ
เออ
นะคะอยากให้ติดตามค่ะเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ต
ครับ อ๋อเหรอ
ไลฟ์ด้วยกันด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ติดตามใน IG นะคะว่ามีที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดตามติดตาม
จ้าอ่ะ
ใช่
อัปเดตข่าวสารได้ทั้งหมดเลยนะคะผ่านทาง
ครับ
IG แล้วก็โซเชียลของทาง Rsiam มิวสิกนะคะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
Yes Music ก็ได
ครั้บผมนะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยครับผมกระแตสยามและหวาย
นะคะ
Yes Music ครับขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เยี่ยมเยี่ยม work work เอาล่ะหมดเวลาของบันเทิงมื้อเที่ยงหมดไม่เหลือเลยค่ะเราทั้ง4คนลาไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกัน
อ่ะ
11 โมงตรงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Love you.
เก็บค่าเวลาเพิ่มกับหวายแล้วก็กระแตนะคะ
<laughs>
ถ้าเธอไม่ผิดไม่ง้อฉันไม่ผิดก็จะไม่ง้อเอาใจ